น้ำ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนเนาะ
สบายดีพี่น้อง
พอๆกันเช่นเก่าเช่นเคยกับซองน้องเดือนพี่น้อง น้องเดือน สบายดีป้าลุงลูกล่ะ
อ่ะล่างแล้วเจาะ
หนาว
อยากกินน้ำกินน้ำ
เมื่อนี้กับพาพอน้องเดือนกับน้องเดือนมาทรงพระธรรมพี่น้องเอ้ย อยู่คึมตำผาเนาะบ้านดงพี่น้องเอ้ย เป็นหมองที่เก่าแก่เนาะ
แม่
ทรงพระอยู่ในถ้ำพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะไปส้มเบิ่งเนาะว่าเป็นจังใด บรรยากาศก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยห้านค้ากับบ้านหลายเนาะมีสองห้าน อ้อ อืมป่า
อ่า เดี๋ยวนี้พี่น้องออกเป็นญาติโยมเฮาเออ
พระก็สิอยู่ทางลุ่มพู้นพี่น้องเอ้ย
กำลังหลั่งไหลมาเนาะแล้วก็ แห่กองยาวโดยพระดอกกระพึกออกมาจากบ้าน ดงดอกไม้เนาะ คาดคะเนคาดหมายว่าประมาณจะสิบเก้าต้นเนาะหรือว่าเศร้าต้นนี่แหละเนาะ
พระทางหน้าพี่น้องเอ้ย
อ่า จะเป็นขบวนแห่ต้นออกมา
เพิ่น จัดพระลงมา
เนอะ
ไว้ให้หดทรงเนาะ เพราะว่าเป็น วันดีมื้อดีวันดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นเปิดให้สรงพระธรรมขอฟ้าขอฝนตามฮีตคองประเพณีเพิ่นสิจัดขึ้นคุปีคุปีพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องเดือนสิพาลงไปเบิ่งพระธรรมเนาะ
ครอบครัวทานบัวดี อ่า เห็นมาเพิ่นได้ต้นมาต้นหนึ่งเนาะก็มาตั้งวางไว้อยู่วางกลางเนาะ เนาะให้เพิ่น อยู่อยู่วางกลางอยู่วางอยู่วางกลาง
แต่ก่อนเป็นป่าเป็นดงโหกโหกเลยพี่น้องเอ้ยแถวนี้ เครื่องบูชานี่ บูชาเอาไป บูชาพี่น้องเอ้ย อะไรทางลงทางใดวะ
พ่อละบอ พ่อกาเกียมจะบอ ไอ้นั่นอีกอยู่
อยู่ทางหน้าก็มีพี่น้อง
อ่า ครึ่งชั่วโมงกับสี่สิบห้านาทีมึงดอกเออ
เป็นพระ
จังสิถวายเนาะ
ที่อยู่ตามจุด
แต่เริ่มสิบโมงครึ่งแต่เริ่มย่อพระเข่ามาแล้ว
โงนหิน <coughs> อันนี้เป็นผานอนเนาะ
กับเพิ่นใส่เวลาไว้เพื่อการการเตรียมให้มันถูกต้องเนาะ บ่ให้ขาดตกบกพร่อง สำหรับ
บ่ได้ชวนพ่อน้องเดือนลงมานำพ่อน้องเดือนถ่าอยู่เทิงพู้
สำหรับต้นกระพึกจากบ้านดงดอกไม้เฮา คาดคะเนว่าประมาณจะเก้าต้นเนาะ แต่ที่นับมาทอดถวาย
พาเลาะเบิ่งบรรยากาศรอบๆโอ้
ในตอนเพลงหมดละเนาะ ตอนสิบเอ็ดโมงขณะเดียวนี้กำลังเริ่มเนาะกำลังเริ่มที่ออกมาแล้วเนาะ จำนวนแห่ เอ่อ ฉะนั้นจึงว่า ออกตัวอย่างยอมเฮาเนาะ ผู้ใด
เพิ่นสิวางไว้เป็นจุดเป็นจุดพี่น้องเอ้ย
หากมีใจศรัทธาอยากโม่อยากทานเนาะแต่ละบ้านเขาก็ เพิ่นก็ได้รวบรวมปัจจัยมาให้มาส่ง โดย
ทางนั้นก็มี
ค่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ยังค้างคาอยู่เออ
อันนี้เป็นทางเขาถ้ำ
กำลังรวบรวมปัจจัยทั่วเมืองไชยภูทองเฮาและก็เมืองสมพรด้วยเนาะ ทั้งเมืองสมพรแน่ทั้งเมืองไชยภูทองแน่
เป็นด้านเทิงเนาะทางที่แม่น้องเดือนย่างลงมา ย่างโค้งลงมาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเลาะเบิ่ง <coughs> เอาน้ำออกบ่ออกบ่นี่ ทางในก็มีเลยพี่น้องเอ้ย ผาน้อย ทางเขาถ้ำก็สิประมาณนี้
แล้วก็ พี่น้อง ลูกหลานไอ้ไอ้น้องที่มาจากบ้านน้องห้องพา
บ่อนที่เพิ่นบูชาพี่น้องเอ้ย บ่อนเพิ่นไปกราบไปไหว้เนาะ โอ้ ทางในผู้ก็มีพี่น้อง
เออ กาแฟ กาแฟแซ่บ จากบ้านน้องแตกมาแล้วเว้ย อ่า
เป็นถ้ำที่เก่าแก่ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์พี่น้องเอ้ยแต่ก่อนน่ะสิมีพระหลายพระทองคำ
เอาอยู่ดีมีแห้ง สุขกายสบายใจ
มีพระเพชร
นางบังออน
พระแก้วพระหยังหลายสิ่งหลายอันพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
สาว สาวยาทาน
ด้วยความบ่เจริญเนาะพี่น้อง แต่ก่อนก็เป็นป่าเป็นดงแถวนี้แต่ว่าพระน่ะมีแต่ได้มาเพิ่นฮ้อง
เป็นได้ เอากาแฟ
เพิ่นฮ้องถ้ำพระพี่น้องเอ้ย คึมถ้ำพระเนาะหม้องมาหาอยู่หากิน
ถ้าเป็นใส่จอกน้อยๆในก็ดีหลายคนเพิ่น
ก็เป็นแก้วที่ไกลพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนน่ะบ่ทันเจริญเนาะ
อาสิได้หลายเรื่องพอนะ
มีแต่ต้นไม้ต้นตอกป่าดงและคนลักเอาไปพี่น้อง
เอาแจกไปโลกกาแฟตัวนั้นกาแฟแสบนะ
พระนี่มีตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ซาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เล่าให้ฟังว่าเกิดมาก็มีโลดหั้นนะ
ผู้บาเข้าเลย
แล้วมันเสียพี่น้องเอ้ย เขาลักเอาเนาะ
บาไว้สันกาแฟเด้อ
บัดนี้ เพิ่นหากะ พัฒนาหว่างสองสามปีขึ้นหลังนี่พี่น้องเอ้ย
สาวเข้ามาจากบ้านน้องแส นะ
เพิ่นมาเริ่มทาง
ทางบางอ่อน
เริ่มทางเริ่มสร้างเป็นวัดขึ้นมาให้มันแปลนพี่น้องบรรยากาศ ก็สิมีแต่ป่าแต่ดงทางมาก็มีแต่ป่าพี่น้องลงไปทางหลุมสิเป็นหนองบัวใหญ่พี่น้องเอ้ยแต่แม่น้องเดือนบ่กล้าลงไปคนเดียวพี่น้องเพราะว่ามันเปลี่ยว
ศรัทธา
บ่ค่อยมีคนทางหลุมสิเป็นหนองหนองใหญ่พี่น้องเอ้ย หนองบัวเนาะ น้ำบ่บกจักเถื่อพี่น้อง อันนี้เป็นสายน้ำที่เพิ่น ดูดน้ำขึ้นมาใส่ใส่ในห้องน้ำ แต่ก่อนนะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆโหโขกพี่น้องเอ้ยตึบนะแม่น้องเดือนมาหากิซี่แต่ยังน้อยเนาะ แต่จำน้องจันนี่แม่น้องเดือนมาหากิซี่ขายกับเฒ่าแม่ แถวนี้หกแห้งพี่น้องเอ้ยแถวในป่ากิซี่เบิดแหละ
บ่เตียงกัน
แต่ว่าเพิ่นทางแหละพี่น้องตอนนี้นะแป้นเนาะเพิ่นก็ เฮ็ดเป็นศาลาเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด แล้วก็มีบ้านคนเริ่มมาตั้งแล้วแถวนี้เริ่มแป้นเลยพี่น้องหากะแป้น ได้สามปีนี่แหละพี่น้อง แต่ก่อนนะโฮกเพิ่นหาก็เริ่มพัฒนาสามปีมานี่ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย คนบ่ทันหลายพี่น้องสวยๆผู้เด้อ เก้าโมงสิบโมงนี่คนสิหลายขนาด ตอนนี้คนบ่ทันหลาย ป๊าดฟิวบรรยากาศได้พี่น้องเอ้ย <coughs> พระสิอยู่เป็นจุดเป็นจุด อยู่ทั้งลุมเด้อ ลืมถามเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ลุ่มอยู่ทั้งลุ่มหรืออยู่วางเทิงมีถ้ำเสือพี่น้อง แต่ก่อนมีเสือเนาะ คนเริ่มทยอยมาเรื่อยๆทางเทิงสิเป็นวัดพี่น้องเอ้ยพอเพิ่นสร้างแล้ว พอน้องเดือนกับน้องเดือนอยู่พู บรรยากาศก็สิประมาณนี้ ปาด ถามที่แม่น้องเดือนลงไปถ่ายให้เบิ่ง ก็ลึกลับประมาณหนึ่งเนาะ แต่ก่อนเป็นตาย้านเด้อพี่น้องมันสิรกหั้นนะแล้วเป็นถ้ำเป็นหยังคนก็สิบ่กล้าลงแถวนี้ก็เป็นเครือไม้โอ้ยรกแรงอะ มาหากิซี่แต่ก่อนสิมากินน้ำอยู่หนองบัวอยู่ลุ่มนะพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
เฮามากินน้ำอยู่หั้น
เฮา ออกเป็นญาติโยม
แต่ตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาขึ้น
รู้สึกว่า หลั่งไหลมาแต่ทุกสารทิศเนาะ
แหน่แล้ว เพิ่น ตอนเพิ่นมาสร้างแรกๆนะเพิ่นใช้โซลาร์เซลล์พี่น้องแต่ว่าตอนนี้
การพักผ่อนตาม
เพิ่นต่อไฟฟ้าเข้ามาเนาะแล้วก็มีเส้นทางเข้ามาเป็นทางแดงเข้ามา
อ่าอัธยาศัยเด้อ พักผ่อนตาม
สามารถขี่รถใหญ่มาฮอดพี่น้องเอ้ย
สถานที่ต่างๆเนาะ
เอาน้องเดือนมาแล้วพุ
อ่าเกี่ยวกับน้ำดื่มเนาะอากาศมันร้อนเนาะ อ่าน้ำดื่มเขาก็ อ่ามาเอาอยู่ที่แล้วเนาะ
ปีหนึ่งเฮิงๆเพิ่นสิจัดเทื่อหนึ่งพี่น้อง
อันเป็นอะไร
แต่ว่าสรงพระธรรมเพิ่นสิจัดปีละเทื่อแต่ต้องได้จัดทุกปีพี่น้อง
รายงานเอ่อ เอ่อ โทรหา
แล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดแบบว่า
น้ำตอนรถฟังบริษัทรถทำ
บางช่วงเพิ่นสิเปิดปฏิบัติธรรมเนาะ
จะไหนคำตอบว่าไหนเนาะ
เจ็ดมื้อห้ามื้อก็ว่ากันไปเนาะถ้าแม่เพิ่นก็มักมาปฏิบัติธรรมพี่น้อง ปกติ มื้อสรงพระธรรมนี่ถ้าแม่เพิ่นสิมาแต่ว่ามื้อนี้ถ้าแม่เพิ่นบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยมีเรื่องส่วนตัวหน่อยหนึ่งเนาะเพิ่นมาบ่ได้ เด็กน้อยเด็กเล็กก็แตกปึนวืน คิดฮอดสมัยยังน้อยพี่น้องเอ้ย มาหากิซี่แถวนี้มาหาขึ้นกกจิกแถวนี้โอ้ยม่วน คลิปนี้ก็ลาแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องกราบขอบบุญขอบคุณ กราบทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามา คอมเมนต์แล้วก็เข้ามาเบิ่งมาติมาชมเนาะก็ขอบพระคุณเบิดสุผู้สุคนเนาะ พอกันใหม่คลิปหน้ากราบสบายดี